สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะทุกๆท่านเข้าสู่รายการตีกะลออบจ.เคาะข่าว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอภารกิจในการลงพื้นที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไปติดตามรับชมกันค่ะ เริ่มที่ภารกิจแรกในวันนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ได้นำเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการปรับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเขตพื้นที่ของตำบลกุดยารวน อำเภอตระการพืชผลค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้น นำโครงการอบจ.สัญจรออกพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่น และส่วนราชการประจำอำเภอ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่และผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนเป็นการรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น จากนั้นค่ะ ได้พบปะประชาชนพร้อมนำเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการปรับเกตถนนลูกรัง ในเขตพื้นที่ตำบลกุดยารวน อำเภอตระการพืชผล โดยมีนะคะนายเทพประธานเกษมสุข นายกองค์การบริหารตำบลกุดยารวน ผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม เข้าร่วมกิจกรรม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้นำเครื่องจักรกลลงพื้นที่ปรับเกตถนน โดยเป็นความร่วมมือหรือว่าการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี กับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดยาลวน ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะก่อให้เกิดความสะดวกสบายกับชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะมาต่อกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้สนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดค่ะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่สนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ทันตกรรม รวม สี่ รายการนะคะ ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านภูหล่น อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยภายในชุมชน โดยมีคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านภูหล่นค่ะ สำหรับการมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในครั้งนี้ เป็นการเพิ่มศักยภาพการดูแลผู้ป่วย ส่งเสริมยกระดับการสาธารณสุขในจังหวัดอุบลราชธานี เสริมสร้างการบริการด้านสาธารณสุขให้เกิดความเท่าเทียมเสมอภาคและครอบคลุม ทั้งในด้านสิทธิพื้นฐาน การบริการการรักษาพยาบาล ตลอดจนเป็นการรักษาป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นค่ะนายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้ออกพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่น และส่วนราชการประจำอำเภอ ตามโครงการอบจ.สัญจรค่ะ ที่หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่และผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ก่อนที่จะนำมาเป็นข้อมูลในการดำเนินการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ มาต่อกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ร่วมรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเชิญไปประดิษฐานณหน่วยงานราชการและสถานศึกษาในสังกัด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายสุประสิทธิ์กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี มีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก ยี่สิบห้า อำเภอ ร่วมในพิธีรับพระราชทานในครั้งนี้ค่ะ ณ ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ โอท็อปเซ็นเตอร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาต่อกันที่นะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่สัญจรพบปะพี่น้องประชาชนณหอประชุมอำเภอสิรินธรค่ะ วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลงพื้นที่อำเภอสิรินธรนะคะ ได้นำโครงการอบจ.สัญจรออกพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านและส่วนราชการประจำอำเภอ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่นะคะ และก็รับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของพี่น้องในประชาชนต่อไปค่ะ มาต่อกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่เปิดถนนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางกันนิกาตันติสริน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการในสังกัด ลงพื้นที่เปิดถนนตามโครงการก่อสร้างถนนลาดยางผิวจราจร แอสฟัลติกคอนกรีตในอำเภอศรีเมืองใหม่จำนวน สี่ จุดได้แก่ หนึ่ง ถนนสายบ้านนาคำหมู่หนึ่ง ตำบลนาคำ ถึงบ้านป่ากุงน้อย หมู่สอง ตำบลลาดควาย อำเภอศรีเมืองใหม่ งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สอง ถนนสายบ้านโคกสว่าง หมู่ที่หก ตำบลดอนใหญ่ ถึงบ้านโนนกลุง หมู่หก ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ งบประมาณในการก่อสร้าง หกล้านสามแสนสี่หมื่นสองพัน บาท สาม ถนนสายบ้านจุนการ หมู่สี่ ตำบลคำไหล ถึงบ้านจันไทย หมู่เจ็ด ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน หกล้านหกแสนสี่หมื่นหกพัน บาท สี่ ค่ะ ถนนสายบ้านจันไทย หมู่เจ็ด ตำบลวาริน ถึงบ้านดอนใหญ่ใต้ หมู่หนึ่ง ตำบลดอนใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ งบประมาณในการก่อสร้าง เก้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาท โดยถนนทั้งสี่สายทางนี้นะคะ เป็นถนนที่ผ่านกระบวนการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่น ที่เกินศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะ และเป็นถนนที่มีลักษณะเชื่อมระหว่างสองตำบล หรือประชาชนได้รับประโยชน์มากกว่าหนึ่งแห่งนะคะ ซึ่งประชาชนค่ะก็จะได้สัญจรไปมาแล้วก็ขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุรุ่นที่หนึ่ง ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลบุญทริก อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี โดยสืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้สูงอายุและดูแลผู้สูงอายุในการดูแลตนเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญที่ผู้สูงอายุได้รับการดูแลและการบริการทางสังคม รวมทั้งได้รับการดูแลจากกลุ่มชมรม เครือข่ายส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ต่อสังคมตลอดจนเสริมอาชีพที่เหมาะกับช่วงวัยอีกด้วย ค่ะและนี่ก็เป็นภารกิจในการลงพื้นที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามค่ะ ผ่านทาง Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ YouTube แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อุบล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ตลอดจนนะคะ จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็ภารกิจงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดรับชมกันค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ